สวัสดีครับเด็กๆ Go Study พี่แนนนะครับตอนนี้พี่แนนอยู่กับพี่โอบนะครับคุณเจ้แนะนำตัวหน่อย ชื่อแซ่อะไรจ๊ะ
ชื่อแซ่อะไร ชื่อโอปอนะคะ เคยใช้ชีวิตเป็นนักเรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย
ตอนนั้นเจ้ไปออสได้ยังไงนะจุดเริ่มต้นเลย
โอ้โหสนุกมากเอาจริงคือถ้าเล่าพื้นก่อนที่จะแบบก่อนที่จะต้องไปกดโควต้าใดๆ
อ่า
ก็คือเป็นช่วงที่แบบบริษัทอะ lay off เนาะ
โอเค
lay off บริษัทแบบว่าไม่ได้ตั้งตัวแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมี
ชีวิตมันดราม่าเนาะ อืม
option อื่นอีกไหมนะนอกจากแค่หางานในประเทศไทย
อ่า
แล้วก็มันก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาอะเคยไปต่างประเทศด้วยวีซ่านี้นั่นก็คือ
อืม
work and holiday visa
อ่า work and holiday
ใช่แล้ว
ทุกคนอยากได้
ใช่แล้วเราอะ
แล้วเธอคือผู้โชคดี ก็ความสวยนะผมยาว
แต้มบุญยังเหลือ ถึงแม้ว่าโดนไล่ออกแต่ก็ยังเหลือ
เออ
ก็เลยเราก็เลยทำการ
อืม
research ว่าเอ้ยวีซ่านี้มันคืออะไร ก็เลยลองกดโควต้าในรอบที่เขาเปิดให้ในช่วงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า อ่า เออ
ก็โชคดีแหละก็คือได้
timing ดี
ใช่
แต้มบุญมาก
แล้วกดโควต้าได้ตอนที่อยู่ที่บนแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ได้นั่งไม่นั่งอยู่ในคาเฟ่
คือไม่ได้แบบว่า setting ดีเน็ตแรงไม่ ชาวบ้านชาวช่องเน็ตมือถือ
Thanks to 5G แต่ตอนนั้น 4G เนาะไม่เป็นไร
อืม
ก็ได้ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ตัดสินใจ
เออ
เดินทางไปที่ออสเตรเลียก็คือแบบ
อ่า โอเค
give it a go เลย
เออมันก็เป็น timing จังหวะชีวิตเนาะ
จังหวะจริงๆค่ะใช่
แล้วตอนนั้นเจ๊ไปเมืองอะไร
ปักไว้ที่ซิดนีย์
อ่าอ่า
เพราะว่าอาทิตย์ที่บอกนะว่าแบบเพื่อนเราเคยไป
อ่าเจอลิส
ด้วยวีซ่านี้มาก่อนแล้ว ใช่ คือเพื่อนชื่ออลิสแล้วเขาเนี่ยก็คืออยู่ที่นั่นมาก่อนเราด้วยวีซ่าเดียวกันเราก็เลยคิดว่า
อืม อืม อืมอืม
เออ ถ้างั้นก็ลองไปหาเพื่อนก็ได้นะไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าอย่างน้อยก็คือมี
อืม อืม
connect เอาไว้อะไรประมาณนั้น
อ่าอุ่นใจเนาะเออมีคนรู้จักบ้างอ่าเข้าใจแล้วตอนที่ไปตอนนั้นเจ๊หาที่พักยังไง
ใช่ มีคนที่เรารู้จัก ลอง
เรื่องราว
เอา ความสนุกก่อนก็ได้
อ่าโอเคเอาความสนุกก่อนนะ
เออ ตั้ง position ตัวเองว่าเป็นนักท่องเที่ยวไปก่อน2 week แรก
โอเค
Airbnb
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
อ่า
คือด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้รู้จักระบบของการแบบ หาบ้านจริงๆขนาดนั้น ถึงแม้ว่าเรา
อ่า
research มาแล้วว่าแบบบางกลุ่มใน Facebook เขามีการโพสต์หาบ้านนู่นนี่นั่นนะ
อ่า กลุ่มคนไทย
กลุ่มคนบ้านคนไทยในซิดนีย์หรืออาจจะมีกลุ่มอื่นซึ่งตอนเนี้ยจำชื่อไม่ได้แล้ว
อ่าโอเค
แล้วก็ด้วยคำแนะนำของเพื่อนด้วย
อ่า อ่า
ว่าแบบแกแบบอาจจะต้องแบบ ประหยัดด้วยการแบบไปแชร์กับคนอื่นก่อนนะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็คือ
อ่า
I have no idea
ความรู้เป็นศูนย์
เป็นศูนย์ก็คือจะมีแต่
อ่า share house share apartment คืออะไร
คำแนะนำ ใดๆ
ไม่มี
sublet คืออะไร living คืออะไร อะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้เรื่อง
non living ใด
อืม เออเราก็เลยถ้างั้น
เออ
play safe ใช่
Airbnb
play safe ด้วย Airbnb 2 week 2 week แรกค่ะใช่
สอง week แรก อ่า โอเคเข้าใจ
ประมาณนั้นแล้วก็หลังจากนั้นอะพอ2
ครับ
week ในออสเตรเลียมันก็คือก็คงเห็นอะไรบางอย่างแหละ เยอะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออก็เริ่มหาเองได้แหละ
เออ เออ
ใช่ก็เริ่มหาตามแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Flatmate
flatmate.com.au
something
โอเค
ใช่แล้วก็เป็นแอปนั้นแล้วก็บางทีก็อีกทางหนึ่งก็คือเราก็จะหาในกลุ่มนั่นแหละค่ะ
อืม อ่ากลุ่มคนไทยเนาะ
ใช่
หรือ
international
อ๋อโอเคโอเค
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเรามีความกลัวว่าเราอ่ะไม่อยากอยู่ในวงคนไทยเยอะเพราะว่าเรามี
อ่า
goal ในการที่เราจะต้องใช้ภาษาตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่า
อ่าอ่า เอาเข้าใจอันนี้ดีนะคุณเจ้คือ
ใช่ ใช่
community คนไทยมีรู้จักดีอุ่นใจ
ใช่
แต่วัตถุประสงค์คือตอนนั้นอยากจะเหมือน
เราได้มา
เพิ่มความสามารถภาษาตัวเองใช่ไหมเพราะว่าเราอยากเหมือนหางานที่ดีที่อะไรอย่างนั้นอ่าอ่า
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยเลือกอยู่ในกลุ่ม international ก็เจอโพสต์นั้นแล้วก็แบบเออก็เข้าไป
ครับ
inspect ที่นั่นเขาเรียกว่าเออ may have some inspection
ขอไป ขอไปดูห้องใช่ไหมตรงปกไหม
ไปดูห้องก่อนก่อนจะตัดสินใจ
อันนี้สำคัญมาก
ต้องเช็ค
สำคัญมาก
ต้องเช็คมากนะคะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยดูทำรูปแล้วก็แบบเอาเลยไม่ต้องแบบจริงๆแต่ที่นี่มันก็
อ่า อืมอ่าใช่
ที่นี่อ่ะที่แปลว่าที่นั่น
ที่ซิดนีย์อ่า
ที่ซิดนีย์เนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็น process ประมาณนั้นอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยมีใครแบบเออ
อ่า
show of interest อะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็จะต้องการแบบยื่น propose ก่อนว่าแบบเออ may I have some inspection to your
อ่าก็คือชอบทักไป ขอไป inspect ว่าเออห้องที่อยู่บอกว่าจะปล่อยเช่าเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่
เออ
ปากว่าไม่เท่าตาเห็น
อ่าเข้าใจ
ก็ถ้าเกิดว่าเราชอบก็คือ
อืม
agree sign contract นู่นนี่นั่นไปแต่ถ้าเราไม่ชอบก็แบบไม่เป็นไรไม่ชอบก็แบบทำอะไรนะศิลปะในการพูดว่าแบบ
อ่านู่นนี่นั่นจ่ายบอลจ่ายอะไร เออมันติด
ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวไว้เราแบบ
ขอคิดก่อน <laughs> นิดนึง
นะขอบคุณมากสำหรับเวลา
อืม thank you
แล้วก็รีบออกจากห้องอย่างเร็วที่สุด
เออเข้าใจเออเข้าใจเออ
แค่นั้น ใช่ก็จะมีแบบหลากหลาย option ที่ถ้าเราจะหาบ้านนะแต่ว่านั่นแหละ2
อืม อืม
week แรกเป็น Airbnb หลังจากนั้นก็คือเราก็เริ่มเข้าสู่ระบบการแบบหาบ้านอย่างคนอื่นๆ
หาของจริงๆเออเพราะมันต้องหาที่ถูกลงเนาะเพราะว่ามันต้อง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
save
safe มาก
ค่าใช้จ่ายเพราะว่าที่นั่นก็จ่ายเป็น weekly
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่าย run ทุก week เด้อ
ทุกอย่างทุกอย่างก็คือ week ชน week ที่ไทยคือเดือนชนเดือน week ชน
เออใช่
week ขนลุกกันนะขนลุก
ขนลุกนะมันทำให้เรามีไฟนะในการแบบว่า
ต้องทำงานต้องขยันขี้เกียจไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง week สั้นเหลือเกิน
เออ ตอนนั้นจำได้ไหมครับว่า หากี่ที่ก่อนที่จะแบบว่าตกลงปรงใจ
ตัดสินใจใช่ไหม ถ้าเป็นบ้านแรกหลังจาก Airbnb อะ
อืม
inspect ไปแค่สามที่เอง
อ่า
แล้วก็ตัดสินใจเลย
โอเคโอเค
ใช่ด้วยเวลาด้วยหนึ่ง
อ่า
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอะ ดันได้งานตั้งแต่ day one
ความสวยโอเค เดี๋ยวเรื่องงานเรามาแตะโอเค
นั่นแหละค่ะ อีกทีหนึ่งใช่แต่ว่านั่นแหละก็คือเราก็คือยึดงานเป็นหลัก
โอเค
แล้วพอเราก็เลือก suburb ก่อนเนาะ suburb ก็คือโซน
อืม
district หรืออะไรพวกนี้
อืม
เราเลือกก่อนแล้วเราก็ดูบ้านที่มันอยู่ในงบเราเพราะฉะนั้นมันก็แบบมัน
อืม
narrow choice ไปได้เยอะ
อ่า
มันทำให้เราตัดสินใจได้ไว
โอเคเฮ้ยอันนี้ดีที่เจพูดว่าเลือกจาก
ใช่
suburb แล้วก็เลือกจากตัวงานด้วยเพราะว่าอาการไปทำงานแล้วก็ตัว suburb หรือว่าตัวแถว community หมู่บ้านเรามันสะดวกไหม
ใช่
แล้วก็มาฟิลเตอร์เรื่องงบสุดท้ายมันก็จะได้เป็นสถานที่แล้วแหละว่าอีตึกคอนโดนี้เราโอเคไหมอะไรใช่ไหมครับอืม
ที่เราชอบ ใช่ เหมือนกันกับตอนเรียนเหมือนกันสมมติถ้าเราไปเรียนอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกว่าเฮ้ยโรงเรียนเราหรือคอม
อืม
campus ของเรามันอยู่ตรงโซนไหนแล้วเรารู้สึกว่าเรา
มันอยู่ตรงไหน
enjoy การเดินทางขนาดนั้นไหม
เออ
ถ้าไม่ก็ต้องเลือกอะไรที่มันใกล้
มันไออ่าเข้าใจ
หรือแบบนิดนึงเดินทางต้องสะดวก
อ่า
แล้วเราก็ค่อย narrow down ลงมาว่ามันมี choice อะไรบ้างในเรื่องของเรา
อ่า โอเค
ใช่จะเป็นคนแบบนี้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ใช่ค่ะ